せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่110งานเลี้ยงจัดขึ้นตอนเย็น ฟู่หลงกับสวีจิ้นนอนกลางวันเสร็จแล้วจึงจะเข้าวัง สวีจิ้นแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นั่งบนเก้าอี้มองฟู่หลงหวีผมแต่งตัว ข้าอ้วนขึ้นมากหรือเปล่า ฟู่หลงมองกระจกถาม รู้สึกว่าตัวเองหน้าบวมเอวอ้วน ไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน สวีจิ้นส่งสัญญาณให้สาวใช้ทั้งสองออกไป เดินไปหน้ากระจกกอดนางไว้จากด้านหลัง ก้มหน้าจูบใบหน้าด้านข้างของฟู่หลง มองจากด้านหลังก็ดูไม่ออกเลยว่าเจ้าตั้งครรภ์อยู่ อ่อนแอนเหมือนเดิมไม่มีผิด อย่าได้คิดฟุ้งซ่าน ไปเถอะ ช่วงนี้ท่านแม่บ่นคิดถึงเจ้า เจ้ารีบเข้าไปคุยกับนางเถอะ ฟู่หลงพยักหน้า หมุนกายมาแล้วก็ยังเอียงคอไปด้านหลัง อยากดูว่าเงาหลังของนางเป็นเช่นไร สวีจิ้นยิ้มพลางหมุนหน้านางกลับมา สองสามีภรรยาขึ้นรถม้า เมื่อไปถึงหน้าประตูวัง ก็ได้พบคังอ๋องกับชายาคังอ๋อง คังอ๋องยังคงอ้วนเหมือนเดิม คนพออ้วนก็ดูมีอายุ ยืนอยู่ข้างสวีจิ้นแล้วดูแก่กว่าเป็น10 ปี ชายาคังอ๋องสีหน้าดียิ่ง ทักทายฟู่หลงอย่างสนิทสนม สาวงาม ไม่ว่าอย่างไรก็ยังเป็นสาวงาม ดูรูปร่างของน้องสะใภ้สีแล้ว ผอมกว่าตอนข้าตั้งครรภ์อีก ได้ยินว่าก่อนหน้านี้ลูกในท้องทรมานเจ้ายิ่งนัก เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ยังอาเจียนอยู่หรือไม่ รบกวนพี่สะใภ้รองแล้ว ข้าสบายดี ท่านดูสิว่าหน้าข้าอ้วนขึ้นมากใช่หรือไม่ ฟู่หลงยิ้มเอ่ย สายตามองไปที่ทารกในอ้อมกอดของแม่นม พรุ่งนี้หลานสาวตัวน้อยก็จะอายุครบปีแล้วสินะ เวลาผ่านไปเร็วนัก จำได้ว่าในงานเลี้ยงปีที่แล้วยังได้ยินคนเอ่ยเรื่องพี่สะใภ้รองจะคลอดบุตรอยู่เลย พูดถึงบุตรสาวแล้ว ชายาคังอ๋องก็มีสีหน้าอ่อนโยน เรียกแม่นมเดินมาข้างหน้า รับบุตรสาวมาอุ้มให้ฟู่หลงดู เจินเจียเอ๋อรีบดู นี่คืออาสะใภ้สี่คนงามของเจ้า เจินเจียเอ๋อเรียกนางสักคำสิ เจินเจียเอ๋อหน้าตาสะสวย ดวงตาโตสุกใสจ้องฟู่หลงอย่างใคร่รู้ เรียกเสียงใส ซี เก่งจริงๆ รู้จักเรียกคนด้วย ฟู่หลงอดไม่ได้ที่จะจิ้มใบหน้าน้อยๆของนาง คนหนึ่งเป็นมารดาคนแล้ว อีกคนกำลังอุ้มท้อง ทั้งยังเป็นคู่สะใภ้กัน ย่อมต้องสนทนาเรื่องลูกเป็นส่วนใหญ่ คังอ๋องมองอยู่ด้านข้าง ส่ายหน้าอย่างอับจน ก่อนเอ่ยกับสวีจิ้น สตรีพูดมาก พูดแล้วก็ไม่รู้จักหยุด สวีจิ้นหัวเราะ คังอ๋องเห็นสวีจิ้นมีความอดทน ไม่ได้เอ่ยปากเรียกภรรยา แต่เขากลับไม่มีความอดทนพอ เอ่ยกับชายาตนเอง ไปเถอะ อย่าให้เสด็จแม่รอเลย พวกเจ้าค่อยมาคุยกันตอนชมโคมในคืนนี้ ชายาคังอ๋องถลึงตาใส่เขา อำลาฟู่หลงอย่างละอายใจ เช่นนั้นไว้ค่อยคุยกันตอนกลางคืน กล่าวจบก็เดินไปข้างคังอ๋อง สองสามีภรรยาเดินเคียงไหล่กันจากไป ฟู่หลงกลับมาข้างกายสวีจิ้น คนทั้งสองเดินช้าๆไปทางตำหนักเจ้าหนิง เพราะเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ วันก่อนชุยหวันจึงกลับบ้านไปฉลองเทศกาล ไม่มีหลานสาวอยู่เป็นเพื่อน ซูเฟยยิ่งตั้งหน้าตั้งตารอคอยลูกชายกับลูกสะใภ้ เมื่อทั้งคู่เข้ามาในห้อง นางก็รีบเรียกฟู่หลงมาข้างกาย จับมือนางไว้ พลางมองสำรวจนาง ไฉนจึงไม่อ้วนขึ้นเลย จิ่งสิงไม่ให้เจ้ากินข้าวหรือ แม่สามีอ่อนโยนสนิทสนม ฟู่หลงยิ้มมองสวีจิ้นแวบหนึ่ง เอ่ยฉอล้อ มีท่านหนุนหลังข้า ท่านอ๋องไหนเลยจะทำให้ข้าอดข้าวได้ ท่านแม่อย่าได้กังวล ช่วงนี้ข้าอยากอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้งหน้าถ้าได้พบกัน ท่านจะต้องไม่พูดว่าข้าผอมแน่ มีแต่จะอ้วนขึ้นจนท่านจำไม่ได้ ถ้าข้าจำลูกสะใภ้เช่นเจ้าไม่ได้ ข้าก็คงสายตาไม่ดีแล้ว รอยยิ้มของซูเฟยขี้ไม่หยุด อยากเอ่ยเรื่องส่วนตัวกับลูกสะใภ้ ติดขัดที่สวีจิ้นอยู่ด้วย จึงเรียกเขาออกไปก่อน สวีจิ้นไม่วางใจอยู่บ้าง กำชับเสียงต่ำ ท่านแม่ ในวังมีคนมาก หลังงานเลี้ยงแล้ว ท่านพาหนองหนงไปหาที่นั่งชมโคมเถอะ อย่าได้เดินไปทั่วเทศกาลไหว้พระจันทร์ ดวงจันทร์กลมโต ทุกที่ในวังล้วนแขวนโคมดอกไม้ไว้ สนมชายาทั้งหลายต่างเดินชมโคมไฟกัน สวีจิ้นกลัวว่าฟู่หลงจะถูกคนชนล้มเข้า รู้แล้วรู้แล้ว ไม่ต้องให้เจ้าพูด ข้าก็คิดจะทำเช่นนั้น เจ้าดื่มสุรากับเสด็จพ่อของเจ้าทางด้านหน้าอย่างวางใจเถอะ หนองหนงมีข้าดูแลอยู่ รับรองว่าตอนเจ้ามารับนาง ข้าจะคืนคนที่สมบูรณ์ ชนิดที่ผมสักเส้นก็ไม่หายไปให้กับเจ้า ซูเฟยรีบเอ่ย นางคิดล้อเลียน สวีจิ้นกลับไม่รู้สึกกระดากใจ อยู่ต่อหน้ามารดา ไม่สะดวกจะเอ่ยมากความ มองฟู่หลงอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง แล้วจึงค่อยจากไป สายตาของเขาทำให้ฟู่หลงรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมา ซูเฟยเห็นท่าทางพอใจเล็กๆของลูกสะใภ้แล้ว ก็เอ่ยอย่างยินดี จิ่งสิงคนนี้ทั้งวันเอาแต่ตีหน้าบึ้งตึง กระทั่งญาติผู้น้องสองคนของเขาก็ยังไม่ค่อยเห็นเขายิ้ม ก่อนพวกเจ้าแต่งงานข้ายังกลัวว่าเขาจะไม่เอ็นดูรักใคร่เจ้า ตอนนี้ดูแล้วเขาเป็นห่วงเจ้ามาก สมกับที่ว่าทุกอย่างย่อมมีของสยบ เมื่อพบคนที่ชอบแล้ว คนก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ฟู่หลงหน้าแดง ก้มหน้าค้อน ท่านแม่อย่าล้อเลียนข้า ซูเฟยหัวเราะ หยิบเสื้อตัวเล็กที่เตรียมไว้มาให้นางดู นางมีลูกสองคนแล้ว จึงมีประสบการณ์ถ่ายทอดให้ฟู่หลง พอเริ่มพูดก็ลืมเวลาไป ยังดีที่นางกำนัลเตือนขึ้น จึงจำได้ว่าควรไปที่ตำหนักเฟิ่งอีแล้ว ฟู่หลงพยุงแขนซูเฟยไปงานเลี้ยงด้วยกันช้าๆ ในตำหนักเฟิ่งอี ฮองเฮายังไม่มา โหรเฟยกลับมาถึงแล้ว นางมององค์หญิงรองเล่นกับจางเกอเอ๋อของฟู่หนิง จางเกอเอ๋ออายุน้อยกว่าเจินเจียเอ๋อของจวนคังอ๋องแค่เดือนเดียว อ้วนท้วนขาวกลม เรียบร้อยทำให้คนชื่นชอบ พี่สะใภ้สี่ องค์หญิงรองวัย10 ขวบ เรียกนางอย่างเริงร่า ฟู่หลงพยักหน้าให้นาง ปรนนิบัติแม่สามีนั่งที่แล้ว ก็คารวะโหรเฟย จากนั้นก็เดินไปทางกลุ่มสะใภ้3คนชายารัชทายาทสั่งให้นางกำนัลยกเก้าอี้มาให้ฟู่หลง ต้องคอยอีกครู่หนึ่งฮองเฮาจึงจะมา คนทั้งหลายจึงพูดคุยสนทนากันไปก่อน ฟู่หลงกล่าวขอบคุณนาง ชายาคังอ๋องมองนางนั่งลง แซงเอ่ยอย่างเสียดาย น่าเสียดาย น้องสะใภ้ห้าต้องไว้ทุกข์ คืนนี้ไม่อาจมาได้ มิเช่นนั้น พวกเราได้รวมตัวกันพร้อมหน้า คงจะดีไม่น้อย ฟู่หลงไม่ได้เอ่ยต่อ ถามชายารัชทายาท ไฉนไม่เห็นสี่เกอเอ๋อเล่า รัชทายาทคล้ายให้ความสำคัญกับทายาทสายตรงคนนี้มาก บุตรชายเพิ่งครบเดือน ก็ขอพระราชทานบรรดาศักดิ์หวงไท่ซุนทันที หวงไท่ซุนเป็นตำแหน่งสืบทอดบัลลังก์ต่อจากรัชทายาท ถ้ารัชทายาทเป็นอะไรขึ้นมา หวงไท่ซุนก็จะได้ครองราชย์แทน เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญยิ่ง เพียงแต่ฮองเฮาไม่ได้รับปากคำขอของเขา รอยยิ้มของชายารัชทายาทไม่เปลี่ยน เอ่ยสบายสบาย เขายังอายุน้อย ข้ากลัวว่าเขาจะหนาวเอา อุ้มมาให้เสด็จแม่ดูได้ครู่เดียว ก็ให้คนพากลับไปแล้ว เดือนหนึ่งค่อยให้น้องสะใภ้สี่ดูอีกทีนะ ฟู่หลงรู้ว่าสี่เกอเอ๋อสุขภาพไม่แข็งแรง จึงไม่ได้ถามอะไรอีก เย้าแหย่เจินเจียเอ๋อ แล้วก็หันไปมองจางเกอเอ๋อในอ้อมกอดของฟู่หนิง เจินเจียเอ๋อเรียกอาสะใภ้สี่ได้แล้ว จางเกอเอ๋อก็เรียกให้ข้าฟังสักคำเถอะ จางเกอเอ๋อมองมารดาของตนเอง จากนั้นก็มองไปที่ฟู่หลง เรียกนางอย่างว่าง่าย อาสะใภ้สี่น้ำเสียงแผ่วเบา เพราะไม่คุ้นเคยอยู่บ้าง แต่เสียงเปล่งออกมาชัดเจน พูดได้ชัดยิ่ง ฟู่หลงทั้งแปลกใจทั้งยินดี กำลังจะเอ่ยชมหลานชายว่าเฉลียวฉลาด ก็เหลือบไปเห็นชายารัชทายาทกับชายาคังอ๋องมีสีหน้าเปลี่ยนไป นางกลืนคำชมลงคอไปทันที เพียงยิ้มแกว่งมือของจางเกอเอ๋อเล่น จางเกอเอ๋อเป็นเด็กดีจริง ตอนนี้อาสะใภ้เคลื่อนไหวไม่สะดวก ปีหน้าค่อยอุ้มเจ้าให้เต็มที่นะ เด็กคนนี้แข็งแรงกว่าสีเกอเอ๋อของตำหนักบุรพา ฉลาดกว่าบุตรสาวสายตรงของจวนคังอ๋อง ตอนนี้นางชมเขา มีแต่จะทำให้ชายารัชทายาทกับชายาคังอ๋องไม่ชอบเขามากขึ้น ฟู่หลงลอบส่งสายตารู้สึกผิดให้ฟู่หนิง ฟู่หนิงยิ้มอ่อนหวาน ถามนางว่าร่างกายเป็นเช่นไรบ้าง สนมชายาทยอยกันมาพร้อมหน้า ฟู่หลงเดินกลับมานั่งข้างซูเฟย ตวนเฟยผู้เป็นมารดาของเฉิงอ๋อง ถูกจักรพรรดิเจียเหอกักบริเวณ3 เดือน ตอนนี้ยังไม่ครบกำหนด คืนนี้จึงไม่อาจมาร่วมงานเลี้ยงได้ ไม่มีคนที่ชอบเหน็บแนม กระทบกระทั่งผู้อื่น บรรยากาศงานเลี้ยงในคืนนี้จึงผ่อนคลายลงไปไม่น้อย ฮองเฮารื่นรมไม่เบา พูดไปได้ไม่กี่คำ ก็จะเย้าแหย่จางเกอเอ๋อ เห็นได้ชัดว่าชอบหลานชายคนนี้ยิ่ง เทียบกับจางเกอเอ๋อแล้ว หลานสาวสายตรงอย่างเจินเจียเอ๋อคล้ายได้รับความเอ็นดูน้อยกว่า3ส่วน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงสี่เกอเอ๋อที่ไม่ได้อยู่ในงานด้วย ฟู่หลงลอบถอนหายใจ ก่อนชายารัชทายาทคลอดบุตร ฮองเฮายังเอาใจใส่ดูแลนาง ตอนนี้ฮองเฮาไม่คำนึงถึงความรู้สึกของชายารัชทายาท เพราะนอกจากจางเกอเอ๋อจะเป็นหลานแท้ๆของนางที่เฉลียวฉลาดจนนางชอบจากใจ ฮองเฮาคงจะผิดหวังในตัวชายารัชทายาทด้วย สุยเกอเอ๋อร่างกายอ่อนแอ ชาติก่อนมักได้ยินคนเอ่ยว่าเขาน่าจะอยู่ได้อีกไม่กี่ปี งานเลี้ยงเริ่มอย่างเป็นทางการ ฟู่หนิงเป็นชายารอง จึงไปกินข้าวที่ตำหนักด้านข้างกับชายารองของจวนคังอ๋อง สายตาของฟู่หลงมองจางเกอเอ๋อที่แม่นมข้างชายารัชทายาทอุ้มอยู่ ในใจคล้ายมีการคาดเดาอะไรบางอย่างขึ้น แต่ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น เมื่องานเลี้ยงจบลง ฮองเฮาก็ยืนขึ้น ให้นางกำนันประคองเดินออกจากตำหนักไปเป็นคนแรก ลูกสะใภ้สองคนตามอยู่ข้างกาย เอาเถอะ พวกเราไปชมโคมกัน ปีนี้แต่ละที่ถวายโคมไฟแบบใหม่มาไม่น้อย ข้าเห็นล่วงหน้าก่อนหลายดวง คิดอยากชมอยู่ตลอด ในที่สุดคืนนี้ก็จะได้ชมทุกแบบอย่างเต็มที่แล้ว ฟู่หลงพยุงซูเฟยตามไป ด้านข้างเป็นโหลเฟยแม่ลูก องค์หญิงรองรอบกระซิบอะไรบางอย่างกับมารดาของนาง โหลเฟยอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ลูบศีรษะของบุตรสาว วันหลังเถอะ ตอนนี้พี่สะใภ้สี่เจ้าตั้งครรภ์อยู่ ข้ากลัวว่าเจ้าจะงุ่มง่ามชนนางเข้า จากนั้นนางก็อธิบายกับซูเฟยและฟู่หลงที่หันมามองอย่างประหลาดใจ ฝูงหุยถามข้าว่าจะไปเดินกับพี่สะใภ้สี่ของนางได้หรือไม่ เด็กคนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบพี่สะใภ้สี่มากนัก หรือคิดว่าอยู่กับพี่สะใภ้สี่นานๆแล้ว นางจะกลายเป็นสาวงามได้เหมือนกัน มารดาเอ่ยคำพูดลับๆของนางออกมาเสียงดัง องค์หญิงรองอายขึ้นมา แอบอยู่ด้านข้างไม่ยอมให้ใครมอง ฟู่หลงชอบน้องสาวของสามีผู้นี้ยิ่ง ยิ้มเรียกนาง น้องสาวอย่าร้อนใจไป เดี๋ยวพวกเราก็ได้นั่งชมโคมด้วยกันแล้ว องค์หญิงรองรีบเอ่ยรับอย่างยินดี ระเบียงคดเคี้ยวแขวนโคมดอกไม้หลายรูปแบบไว้ ซูเฟยเดินไปกับฮองเฮาได้ครู่หนึ่ง พลันกล่าวขออภัย ฮองเฮากับน้องสาวทั้งหลาย ชมโคมกันต่อเถอะ เมื่อครู่ข้าดื่มสุราไป2จอก ตอนนี้วิงเวียนเล็กน้อย ขอตัวไปนั่งพักที่ศาลาทางนั้นก่อน จะได้ไม่ทำขายหน้าขึ้นมา รู้ว่าตนเองคออ่อน แล้วยังจะดื่มเยอะอีก ใกล้จะเป็นย่าคนแล้วนะ ฮองเฮายิ้มล้อเลียน หันมาเอ่ยกับฟู่หลง ภรรยาของลูกสี่ พยุงเสด็จแม่ของเจ้าไปสิ ฟ้ามืดแล้ว พวกเจ้าค่อยๆเดินเถอะ ฟู่หลงย่อเข่าคารวะ ขอตัวกับคนทั้งหลาย ขณะที่หมุนกายไป ก็คิดอะไรขึ้นมาได้ หันไปมององค์หญิงรอง เห็นสาวน้อยกำลังมองนางอยู่ตาละห้อย น่าเสียดายที่มือถูกโหลเฟยจูงไว้ จำต้องเดินไปข้างหน้าต่อ ตอนนี้เจ้าตั้งครรภ์ นางไม่กล้าให้บุตรสาวอยู่กับเจ้า ก็เป็นเรื่องธรรมดา หนงหนงอย่าได้คิดมาก ซูเฟยเอ่ยเสียงเบา ฟู่หลงเข้าใจดีว่าโหลเฟยปฏิบัติเช่นนี้ เพราะระมัดระวังตัวและรักถนอมบุตรสาว ไปเถอะ พวกเราเข้าไปในศาลากัน ท่านแม่ชี้แนะข้าต่อ ก่อนกินข้าว ข้ายังฟังไม่หมดเลย ฟู่หลงถอนสายตากลับยิ้มเอ่ย ลูกสะใภ้ใจกว้างรู้เรื่องราว ซูเฟยตบหลังมือนางอย่างพอใจ ดวงจันทร์ในคืนเทศกาลไหว้พระจันทร์ส่องสว่างลอยสูง แสงโคมในวังเจิดจ้าทุกหนแห่ง เบื้องหน้าก็มีนางกำนัลถือโคมส่องทาง ทำให้รอบข้างสว่างไสวดุจกลางวัน อย่างไรเสียก็ไม่ใช่กลางวัน ในพุ่มดอกไม้ที่มีแสงโคมและแสงจันทร์ส่องไปไม่ถึง มีคนสูดลมหายใจลึก เห็นฟู่หลงกับซูเฟยกำลังจะผ่านไป เขาก็พุ่งออกไปทันที ขณะที่พวกสตรีชมโคมไฟในอุทยานด้านในอย่างรื่นเริงอยู่นั้น ฮ่องเต้ก็กำลังดื่มสุราชมจันทร์กับพวกเชื้อพระวงศ์เช่นกัน หลายปีมานี้บ้านเมืองสงบร่มเย็น จักรพรรดิเจียเหอเบิกบานพระทัยไม่น้อย นั่งลงตรงตำแหน่งประธาน แล้วก็ให้อันอ๋องกับพวกบุตรชายแข่งต่อกรกัน ใครแพ้ก็ลงโทษปรับให้ดื่มสุรา ที่จริงการต่อกรเช่นนี้ออกจะไม่ยุติธรรมอยู่บ้าง ไม่นับอันอ๋องที่เก่งกาจมีชื่อด้านอักษรอยู่แล้ว ในบรรดาองค์ชาย5คน รัชทายาทกับเฉิงอ๋องเก่งกาจด้านบุญ สวีจิ้นกับสวีเฮ่าสองพี่น้องเก่งด้านบู๊ คังอ๋องไม่ชำนาญเลยสักด้าน แต่อย่างไรก็เป็นการละเล่นเพิ่มอรรถรสในงาน และเอาใจจักรพรรดิเจียเหอเท่านั้น ทุกคนจึงต้องกระฉับกระเฉงขึ้นมา ผ่านไปหลายรอบ อันอ๋องกับรัชทายาทยังไม่โดนลงโทษเลยสักจอก เฉิงอ๋องดื่มไปแล้ว2จอก คังอ๋องและสวีจิ้นดื่มไปมากที่สุด เริ่มพูดจาอ้อแอ้แล้ว องค์ชายหกสวีเฮ่ากลับถูกปรับลงโทษน้อยกว่าสวีจิ้น พี่สี่รู้หรือไม่ว่าเหตุใดข้าจึงต่อกรได้ถูก สวีเฮ่าเอียงคอเอ่ยกับพี่ชายอย่างได้ใจ เพราะหวันหวั่นชอบพวกโคงกร ข้าล้วนร่ำเรียนมาจากนาง สวีจิ้นกว่าตามองเขาอย่างไม่สนใจ ในใจเขากัดกุ้มอยู่ ฟู่หลงไม่อยู่ข้างกาย เขาอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงนาง เขารู้ว่ามีมารดาคอยคุ้มครองนาง มีสวีหลิงติดตามนางอย่างใกล้ชิด ฟู่หลงคงไม่เป็นอะไร แต่หากว่าเกิดเรื่องขึ้นเล่า แม่ลูกสองคน ไม่ว่าใครจะเกิดเรื่อง เขาล้วนรับไม่ได้ทั้งนั้น ในใจกระสับกระส่ายย่อมไม่มีแก่ใจต่อกรอะไร เมื่อถึงคราวเขา สวีจิ้นก็ยกจอกสุราขึ้นดื่มเกี้ยงเสียดื้อๆ จักรพรรดิเจียเหอกำลังจะตรัสล้อเลียน พลันเห็นว่ามีขันทีน้อยคนหนึ่งเร่งรุดเข้ามา องครักษ์ขวางเขาไว้ครู่เดียวก็ปล่อยเขาเข้ามา สวีจิ้นเห็นเช่นกัน อดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่น
ฝ่าบาทเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นพะยะค่ะ ขณะชมคม ชายาสู้อ๋องกับซูเฟยได้รับความตกใจ ตอนนี้ย้ายไปตำหนักเจ้าหนิงแล้ว
สวีจิ้นลุกพรวดขึ้น จักรพรรดิเจียเหอมองเขาแวบหนึ่ง ขมวดคิ้วถาม
ชายาสู้อ๋องเกิดเรื่องหรือไม่ เหตุใดจึงได้รับความตกใจได้
ขันทีน้อยก้มหน้ารายงาน
ฮองเฮาส่งหมอหลวงไปดูแลชายาสู้อ๋องแล้ว รายละเอียดในเรื่องบ่าวไม่ทราบ ได้ยินว่าตอนชมคม มีคนถลันออกมาจากหลังพุ่มไม้ ชนชายาสู้อ๋องเข้า ฮองเฮาจับตัวคนผู้นั้นมาได้แล้ว รอให้ฝ่าบาทลงโทษพะยะค่ะ
คนในวังทำผิดล้วนถูกส่งตัวไปกรมฝ่ายใน หรือไม่ก็กรมอาญา แต่เรื่องในวันนี้สำคัญใหญ่หลวง เกี่ยวข้องกับทายาทของฮ่องเต้ คนช่างสังเกตย่อมเชื่อมได้ว่า เบื้องหลังเรื่องนี้จะต้องมีแผนร้ายแน่ ฮองเฮาเชิญจักรพรรดิเจียเหอมาตัดสิน ก็นับว่าสมเหตุสมผลอยู่ ที่แท้แล้วนี่คือแผนร้ายหรือไม่ ไม่ใช่ก็แปลกแล้ว มิเช่นนั้น สนมชายามากมาย ไฉนจึงพรวดพราดใส่ชายาสู้อ๋อง ที่ไม่อาจได้รับความตกใจมากที่สุดในตอนนี้ได้ ความเบิกบานพระทัยของจักรพรรดิเจียเหอหมดไป ตรัสกับสวีจิ้น
เจ้าไปดูภรรยาของเจ้าก่อน เราจะส่งคนไปสอบสวนเอง ลูกขออำลา
สวีจิ้นรีบหมุนกายจากไปสวีเฮากังวลในตัวพี่สะใภ้และหลานชายหรือหลานสาวในอนาคตเช่นกัน รีบผุนผันตามไปตำหนักเจ้าหนิง หมอหลวงกำลังตรวจชีพจรให้ฟู่หลง เขาดึงมือกลับลุกขึ้นก้มศีรษะเล็กน้อย
ทูลซูเฟยและพระชายา ชีพจรของพระชายามั่นคงดี ไม่ต้องวิตกกังวล กระหม่อมจ่ายยาระงับความตกใจ และบำรุงครรภ์ให้พระชายาเรียบร้อย พระชายาดื่มและพักผ่อนก็จะไม่เป็นอะไรแล้ว
ซูเฟยระบายลมหายใจยาวเหยียด ฟู่หลงค่อยวางใจได้เต็มที่ ตอนที่คนผู้นั้นพุ่งออกมา นางตกใจจนหัวใจหล่นไปอยู่ที่เท้า แต่ยังไม่ทันที่นางจะได้สติกลับมา สวีหลิงก็พุ่งเข้าไปข้างหน้า กดตัวขันทีน้อยในชุดดำไว้กับพื้น รวดเร็วจนทำให้คนไม่อยากเชื่อ ขันทีน้อยเป็นใคร เจตนาชนนางหรือไม่ ฟู่หลงไม่ทราบสักนิด เพราะแม่สามีกังวลในตัวนาง สวีหลิงจัดการอีกฝ่ายแล้ว แม่สามีก็รีบพยุงนางกลับมา กลัวว่านางกับลูกจะเป็นอะไรเข้า ท่านแม่ ท่านรีบส่งคนไปบอกท่านอ๋องเถอะ เขาจะได้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกแล้ว ฟู่หลงก็รีบเตือนแม่สามี เรื่องนี้เอะอะใหญ่โตไม่น้อย จะต้องแพร่ไปถึงหน้าวังแล้ว สีจิ้นไม่ทราบความจริง คงร้อนใจมากแน่ ซูเฟยนึกถึงบุตรชายขึ้นมา กำลังจะส่งคนไป สีจิ้นกับสีเฮาก็เข้ามา สีหน้าของบุตรชายซีดขาว ซูเฟยส่งสัญญาณให้คนไม่เกี่ยวข้องถอยออกไปข้างนอก ให้ทั้งคู่ได้อยู่คุยกันตามลำพัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ตกใจเล็กน้อย ข้ากับลูกไม่เป็นอะไร ไม่รอให้สุยจิ้นเปิดปาก ฟู่หลงก็ยิ้มปลอบเขาก่อน คิดจะยันตัวลุกขึ้นจากตั่งนอน
เจ้าอย่าขยับ
สุยจิ้นรีบพยุงฟู่หลง มองสำรวจใบหน้ากับท้องของนาง ถามนางหน้าซีด คล้ายไม่ได้ยินคำพูดของนาง
ไม่เป็นอะไรจริงหรือ หนองหนอง เจ้าอย่าอดทนไว้ ไม่สบายตรงไหนบ้าง ต่อให้ไม่สบายแค่เล็กน้อยก็ต้องบอกหมอหลวง
สีจิ้นโง่เขลาและน่าสงสารเช่นนั้น ฟู่หลงดึงมือเขามาทาบกับหน้าของนาง เอ่ยรับรอง ไม่เป็นอะไรจริงๆ คนผู้นั้นยังไม่ทันโดนตัวข้า ก็ถูกสุยหลิงคุมตัวไว้แล้ว ท่านอ๋องไม่เชื่อในความสามารถของสุยหลิงหรือ นางยิ้มหน้ามองยิ่ง ในที่สุดสุยจิ้นก็โล่งใจ กอดนางไว้แน่น ไม่ได้เอ่ยอะไรไปเนิ่นนาน แผงอกเขากว้างใหญ่ เห็นได้ชัดว่าเพิ่งเร่งรีบรุดมา ทรวงอกจึงกระเพื่อมขึ้นลงรุนแรง ฟู่หลงดุนหน้ากับอกชายหนุ่ม รู้สึกสงบลงมากที่มีคนใส่ใจนางเช่นนี้
ที่แท้เกิดเรื่องใดขึ้นกันแน่
สุยจิ้นสงบลงแล้วก็นั่งลงข้างตั่งนอน คิ้วยาวขมวดแน่น ฟู่หลงส่ายหน้า เอ่ยสิ่งที่นางรู้มาให้เขาฟัง เบาะแสยังมีน้อยเกินไป สุยจิ้นมองฟู่หลง จูบหน้าผากนางเอ่ย
เรื่องทางนั้นมีเสด็จพ่อจัดการให้พวกเรา น้องๆไม่ต้องกังวล ไป พวกเรากลับจวนอ๋องกันก่อน
พูดแล้วก็น่าขัน เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ต่างอยู่ในวัง แต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเขา มีเพียงจวนซู่อ๋องที่เขาอยู่ร่วมกับนาง จึงจะเป็นบ้านของเขาอย่างแท้จริง ทำให้เขาวางใจได้ ฟู่หลงไม่แน่ใจว่ากลับไปตอนนี้จะเหมาะสมหรือไม่ แต่ในเมื่อสวีจิ้นเอ่ยเช่นนี้แล้ว นางก็ฟังเขา สองสามีภรรยาไปกล่าวลาซูเฟย ซูเฟยกำชับให้สวีจิ้นเดินช้าหน่อยระหว่างไปรถม้า จึงจะปล่อยพวกเขาไป
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ